คนตัดแล้ว คนตัดแล้ว คนตัดเอาไปเป็นดราม่าตัดไปเป็นอะไรแล้วให้ทัวร์ลงแล้วเขาไปว่าเขาไม่ได้นะมันก็ต้องกลับมาที่เราเราก็ต้องระมัดระวังคำพูด มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะความมีชื่อเสียงมันไม่ได้ว่าให้แต่คุณเรา มันไม่ได้มีแต่คุณที่ว่ามีชื่อเสียงแล้วคนก็มาติดตามเราเยอะคนดูคลิปเราเยอะเราได้เงินเยอะใช่อันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนดีส่วนหนึ่ง แต่ส่วนเสียมันมีอีกเยอะแยะ ยิ่งเรามีคนรู้จักเยอะมีคนติดตามเยอะ เราพูดอะไรมันก็พร้อมเป็นประเด็นได้ทุกอย่างทุกเวลาทุกเมื่อ คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ อันนี้คือความโหดร้ายของโซเชียลนะ อันนี้คือความโหดร้ายของโซเชียล คุณแพรรี่คิดยังไงกับช่องเจเป้ เจเป้เมียเติมเหรอ ถ้าเขาไม่ใช่แฟนกันไม่ควรทำคอนเทนต์แบบนั้นนะ อันนี้พูดด้วยความหวังดี ไม่ควรทำคอนเทนต์แบบนั้น เปลี่ยนได้คอนเทนต์น่ะเปลี่ยนเลย พี่เป้ต้องเปลี่ยน เอา เขาชื่ออะไรนะ เอาพี่เติมอ่ะเอาพี่เติมมาส่งเสริม ในภาพลักษณ์ที่มันน่ารักค่ะทำได้ แต่อย่าไปขาย คอนเทนต์ในลักษณะที่มันเหมือนว่าเราไปกลั่นแกล้งรังแกเขาอะ ดิฉันเห็นดิฉันก็ตามอยู่แต่ก่อนดิฉันก็ตามอยู่แต่ดิฉันดูก็รู้แล้วว่าเขาไม่ใช่แฟนกันน่ะ ไม่รู้นะข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้แต่ดิฉันดูแล้วดิฉันรู้สึกว่าก็รู้ดูก็รู้ว่าไม่น่าจะใช่เขาไม่น่าจะใช่แฟนกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเกรี้ยวกราดสิแต่ประเด็นคือ ดิฉันไม่ได้ว่าแต่ดิฉันรู้สึกว่าพี่เติมอ่ะเขาก็มีภาวะอะไรบางอย่างอยู่แล้วนะ ขออภัยที่พาดพิงนะคะ ก็รู้อยู่แล้วเหมือนเขามีภาวะอะไรบางอย่างอ่ะ ที่เราดูในฐานะคนดูอ่ะเราดูออกว่าเขาไม่ ได้ปกติ 100% หรือเปล่า ไม่ทราบนะแต่เท่าที่ดูแบบกิริยาอาการของเขาตอนที่เขาถูกยั่วยุถูกว่าถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพฤติกรรมที่เขาแสดงออกอะเราพอดูออกเลยว่าเขาไม่ใช่คนที่ปกติ 100% แล้วโดยลักษณะแบบเนี้ยในลักษณะของคนที่ไม่ปกติ 100% เนี่ยเวลาที่เราปฏิบัติต่อเขาว่าเราต้องระมัดระวัง มันจะคล้ายๆแบบป้ารัตนานั่นน่ะ มันเคสคล้ายๆกันพอเราไป สร้างคอนเทนต์ลักษณะที่มันเหมือนการไปรังแกเขาหรือไปทำให้อาการที่มันไม่ปกติของเขาที่มีอยู่แล้วมันหนักขึ้นน่ะคนจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันใช่เหรอ แบบนี้มันได้เหรอ เฮ้ยก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นแบบนี้ทำไมไปยั่วยุเขาหรือว่าทำไมไปทำให้อาการหรือภาวะที่มันไม่ได้ปกติ 100% ที่เขาเป็นอยู่มันหนักขึ้นล่ะ แล้วยิ่งโดยเฉพาะว่าถ้าเป็นการทำโดยเฉพาะยิ่งว่าถ้าเป็นการทำที่มันทำให้ ตัวเองอ่ะได้ประโยชน์คือคนแกล้งอ่ะได้ประโยชน์อ่ะมันน่าเกลียดเข้าใจไหมคะ แกล้งปกติมันก็น่าเกลียดอยู่แล้วนะแต่ยิ่งถ้าเป็นการแกล้งเพื่อให้ได้มาซึ่งคอนเทนต์ที่คน ดูเยอะคนเม้นเยอะคนอะไรเยอะได้สุดท้ายแล้วมันไปลงเอยด้วยการขายของหรืออะไรอ่ะถ้ามันเป็นแบบนั้นท่านะคะ ดิฉันว่ามันไม่น่ารักนะแล้วโดยที่สุดท้ายแล้วคนจะไม่ support อ่ะ คนจะไม่ support อันนี้แนะนำแบบ กัลยาณมิตรเลยนะ ด้วยความปรารถนาดีด้วยความปรารถนาดีนะคะ ทำได้ก็คือเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแนวคอนเทนต์ใหม่ ก็แค่เปลี่ยนแนวคอนเทนต์ใหม่พี่เป้ก็เปลี่ยนแนวคอนเทนต์ใหม่มาเป็นคอนเทนต์ที่ support นะเอามุมที่มันน่ารักของพี่เติมออกมา เอามุมที่น่ารักของพี่เติม ออกมา เหมือนน้องหลินไง เหมือนน้องหลินไง น้องหลินไง เหมือนน้องหลินไง ถ้าเราไป support เขาในทางที่ดีๆอ่ะ มันก็เหมือนเราอ่ะช่วยเขาด้วยนะ มันเหมือนเป็นการที่เราอ่ะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเขาและเป็นการช่วยเขาด้วยนะให้เขามีคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้นน่ะ เข้าใจไหม ขายได้ทำไมจะขายไม่ได้ขายได้แต่มันต้องมีวิธีการ มุมน่ารักขายได้ทำไมน้องหลินยังขายได้อ่ะ ขายได้ ไม่ถ้าไม่รับฟังอ่ะ ถ้าไม่รับฟังอ่ะมันจะเป็นผลเสียกับตัวเขาเองนะ คุณอย่าไปดูแคลนโซเชียลนะคุณอย่าไปดูแคลนกระแสตีกลับหรือกระแสที่มันแบบ คนในที่คนเขามองว่ามันไม่โอเคนะถ้าตราบใดที่คุณยังต้องใช้พื้นที่หรือช่องทางโซเชียลในการทำมาหากินคุณอย่าไปดูแคลนโซเชียลไม่ได้นะคะ คุณอย่าไปดูแคลนโซเชียลไม่ได้ คุณจะไม่แคร์โซเชียลก็ต่อเมื่อคุณสามารถที่จะไม่แคร์โซเชียลได้ ก็ต่อเมื่อคุณไม่ได้ทำมาหากินกับโซเชียล ถ้าคุณไม่ได้ทำมาหากินกับโซเชียลคุณไม่ต้องแคร์โซเชียลค่ะ โซเชียลจะด่าคุณจะว่าอะไรคุณคุณไม่จำเป็นต้องแคร์ไม่ต้องสนใจเพราะในชีวิตจริงคุณไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งพาโซเชียลแต่ถ้าตราบใดคุณจะต้องมาไลฟ์สดมาขายของหรือว่าแล้วคุณบอกไม่สนใจหรอกนู่นนี่นั่นไม่ได้หรอกค่ะ การบล็อกไม่ช่วยหรอกการบล็อกไม่ช่วยหรอกมันเหมือนว่าคุณแบบล้อมรั้วอยู่แบบ อยู่ในคอกของตัวเองแต่ในขณะที่คนรอบข้างแบบ ติเตียนคุณไปหมดด่าทอคุณไปหมดอย่างเงี้ยคุณอยู่ไม่ได้หรอกคุณจะอยู่ยังไง เดี๋ยวคุณไถฟีด TikTok มาคุณก็ต้องเจอ คุณก็ต้องเจอ อยู่ดีแล้วพอกระแสตีกลับเยอะๆจากคนที่ เตือนคุณแค่1คน2คน10คนมันจะเป็นคนที่เตือนคุณ100คน1,000คนแล้วคุณจะอยู่ยังไง คุณจะหนียังไงไปที่ไหนต่อไปคุณลงคลิปหรือคนคุณทำอะไรคนก็จะไปแต่คอมเมนต์ติคุณติคุณติคุณคุณจะบล็อกไหวเหรอ คุณจะบล็อกคนเป็นหมื่นเป็นแสนไหวเหรอ เป็นร้อยเป็นพันไหวเหรอ แน่นอนคุณอาจจะไม่แคร์เพราะตอนนี้คนเข้าไปคอมเมนต์ด่าคุณหลักสิบคุณบล็อกได้หมด แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยน ถ้าคุณฉลาดคุณต้องเปลี่ยนแล้วคุณก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเริ่มไม่ปกติแล้วคนเริ่มไม่อินแล้วหรือว่าเอ้ยเราก็ทำไม่ถูกจริงๆนะเราเล่นคอนเทนต์ด้วยการที่เราแบบ อันนี้เกินไปหรือเปล่า เปลี่ยนดีกว่าไหมอะไรดีกว่าไหมถ้าเราคิดแบบนี้แล้วเราก็เปลี่ยนแนวคอนเทนต์อะไรใหม่มาทำอะไรที่มันน่ารัก คุณก็อยู่ได้ถ้าคุณไม่ดื้อดึงคุณก็อยู่ได้แต่ถ้าคุณดื้อดึงจบไม่สวยหรอก อ่ะคุณจะไม่ต้องเชื่อดิฉันก็ได้แต่ในฐานะที่ดิฉันดังมาก่อนคุณเนี่ย ดิฉันดังมาก่อนคุณนะคะดิฉันอยู่กับโซเชียลมาผ่านดราม่ามาร้อยแปดพันเก้าเชื่อดิฉันเถอะ เชื่อดิฉันเถอะ เชื่อดิฉันเถอะ หรือจะไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ค่ะ วันนี้มีทุเรียนลงเลยเหรอ หรือยังไงจ๊ะ เอาเขาไม่เชื่อใครก็ต้องปล่อยเขาไปค่ะให้เขาเรียนรู้เอง แต่ถ้าไม่มีคน support เขาถ้ามันกระแสเริ่มแบบ ดิฉันไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวมันจะเหมือนคุณลุง เชฟกระทะฮ้างนะเดี๋ยวมันจะเหมือนคุณลุงเชฟกระทะฮ้างนะ ที่ตอนแรกก็ไม่แคร์หรอก แต่พอที่สุดท้ายแล้วพอกระแสมันมีการ กะพูดถึงมากขึ้นมากขึ้นจนมันมี Impact กับชีวิตจริงอะ ตอนแรกมันอาจจะมี Impact แค่ในโซเชียลแต่พอมันเริ่มแบบมี Impact ในชีวิตจริงมากขึ้นน่ะ คนเริ่มไม่เข้าร้านคุณสมมุติว่าเขารู้สึกว่าคุณไม่น่ารักแล้วเขาไม่อยาก support คุณเงี้ยคนเริ่มไม่ไปซื้อของคุณหรือคุณไปไหนคนเริ่มแบบ ว่าคุณอย่างเงี้ย ตำหนิคุณต่อหน้าอย่างเงี้ย มันจะหนักนะ จะเหมือนคุณลุงเชฟกระทะฮ้างนะ โดยที่สุดท้ายแล้วพอจะมาออกมาขอโทษก็แต่เมื่อเริ่มรู้สึกว่า ลูกลามไปถึงลูกถึงเมียด้วยตัวเองไปไหนก็มีคนว่าอะไรอย่างเงี้ยจนต้องแบบออกมายอมรับออกมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเอาแบบนั้นเหรอ คุณจะเอาแบบนั้นเหรอ คุณต้องมองให้มันการไกลนะ แก้ไขตอนนี้ซะยิ่ง ดีกว่านะคะ แก้ตอนนี้ดีกว่านะ หรือคุณจะไปแก้ตอนไหนอ่ะ คุณจะไปแก้ตอนไหน ถ้าคุณไม่แก้ตอนนี้คุณจะไปแก้ตอนไหน คุณจะต้องรอให้มันเหมือนเคสแบบ คุณลุงกระทะฮ้างเหรอ ถึงจะออกมาขอโทษ ก็ไม่รู้แหละเลือกเอา เลือกเอา เลือกเอาค่ะเลือกเอา คอนเทนต์มันมีให้ทำเยอะแยะ คอนเทนต์น่ะ มากมายถ้าเราเป็นมีความเป็น creator อยู่ในตัวเราสามารถหาคอนเทนต์ที่มันน่ารักน่ารักทำได้เยอะแยะ มีเยอะแยะมากมาย มันบ่อย เข้าไงมันบ่อยเข้าแล้วดิฉันพูดไปแล้วดิฉันไม่พูดซ้ำมันคล้ายๆแบบเคสป้ารัตนานั่นแหละ มันจะยิ่งทำอันหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดคือมันจะมีผลกระทบต่อ สภาวะอาการที่เขาไม่ได้ปกติ 100% อยู่แล้วให้มันหนักเข้าไปอีก ให้มันหนักเข้าไปอีก นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเขาเป็นหนักมากขึ้นมาทำยังไงมันคุ้มเหรอมันไม่คุ้มนะแล้วถามว่าใครได้ประโยชน์ คุณก็รู้อยู่ว่าใครได้ประโยชน์ก็คือตัวคุณใช่ไหมคะที่ได้ประโยชน์ ประโยชน์ในที่นี้หมายถึงว่าการที่มีคนเข้าไปดูคลิปเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแลกมาด้วยการที่คนคนหนึ่งถูกทำให้สุขภาพจิตมันแย่ลงแย่ลงอ่ะดิฉันว่ามันถ้า คนเราแบบถ้าคนรักกันจริงเอ็นดูกันจริงก็ไม่ควรแบบ ทำแบบนั้น ใช่ไหมคะ คนอยู่ด้วยกันน่ะต้องรู้อันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เลยฉันก็ไม่อยากไปก้าวก่ายเยอะมันก็เป็นเรื่องที่เขาว่าต้องรู้ว่า พฤติกรรมของคนที่เราอยู่ด้วยอ่ะการที่เราทำแบบนี้กับเขาทุกวันทุกวันอ่ะมันทำให้เขาสุขภาพจิตของเขาอ่ะ ดีขึ้นไหมเขาน่ารักขึ้นไหม อะไรขึ้นไหมสุขภาพจิตในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าความเป็นอยู่ภายนอกนะแน่นอนความเป็นอยู่ภายนอกอาจจะดูดีขึ้นเพราะว่ามีเงิน ไม่รู้ว่าจากการทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรจากการที่มีคนรู้จัก นะ มันไม่ได้สุขภาพที่ดีมันไม่ได้หมายถึงการเป็นอยู่ภายนอกที่มันดีนะเสื้อผ้าหน้าผมไม่ใช่นะแต่มันหมายถึงสุขภาพจิตที่มันอยู่ข้างใน มันดีหรือเปล่าหรือเขาโอเคไหม ถ้าสมมติว่าในแง่ว่าเขาโอเคหรือเขาก็แกล้งทำไปด้วยอย่างเงี้ย แกล้งโวยวายแกล้งร้องไห้ที่จริงเขาก็รู้แหละเขาไม่ได้ร้องไห้จริงเขาแกล้งเขาก็แกล้งร้องไห้แกล้งโวยวายอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากัน ก็แสดงว่าเป็นคอนเทนต์แบบ win-win แต่ถ้าเขาโวยวายจริง เขาโวยวายจริงเขาร้องไห้จริงเขาเดือดดาลจริงอันนี้ไม่ได้แล้วนะ มันไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว อ่ะก็สุดแล้วแต่ ตอนหลังดิฉันไม่ได้ตามแต่ว่าตอนที่เขาดังช่วงแรกๆดิฉันเห็นขึ้นฟีดอยู่ อันนี้ อาจจะเป็นช่องใหม่ด้วยแหละก็เลยไม่เห็นตอนนี้ไม่ค่อยได้เห็นคลิปเขา ไม่ค่อยได้เห็นคลิปเขาค่ะ ไม่ค่อยได้เห็นคลิปเขา น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่องใหม่หรือเปล่า ร้องจริงนั่นแหละ เน็ตไอดอลต้องเจมิ่ง เท่านั้นธรรมชาติดีเมื่อวานโดน ตบใครโดนตบครับเมื่อวาน เมื่อวานดูเมื่อก่อนดูครับตอนหลังก็ดีแล้วอันนี้ดีที่สุดเลย อันนี้ดูดีที่สุดเลยและที่ฉันชื่นชมนะก็คือเมื่อเราเห็นว่าคอนเทนต์แบบนี้เอ้ยมันเยอะเกินแล้วมันไม่น่ารักเราต้องไม่สนับสนุน อันนี้พวกคุณทำถูกเลยนะ ทำถูกเลยเวลาที่เราเห็นคอนเทนต์ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันแกล้งเขาเกินไปหรือเปล่า เยอะไปหรือเปล่าสมมติถ้าในฐานะคนดูเนาะคนเสพคอนเทนต์อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยคอนเทนต์แบบนี้มันไม่ใช่แล้วมั้ง มันไม่ใช่แล้วนะทำไมทำกับเขาเหมือนแบบเขาไม่มีชีวิตจิตใจหรือเปล่า แบบนี้เหรอมันเยอะไป เยอะไปแล้วก็เขาดูก้าวร้าวเขาดูแบบ เนี้ยแล้วคุณก็แบบ คุณก็รู้อยู่ว่ามัน คือคุณแกล้งเขาอ่ะคุณก็รู้อยู่ว่าสิ่งที่คุณทำคือการแกล้งเพื่อให้เขามีพฤติกรรมที่มันไม่โอเคอ่ะ ใจดำไปเปล่า ก็ดีแล้วในฐานะที่เราเป็นคนดูอ่ะ การที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยคอนเทนต์แบบนี้เราไม่สนับสนุนน่ะ เป็นอะไรที่ ดิฉันชื่นชมพวกคุณนะ เราในฐานะที่เราเป็นคนเสพคอนเทนต์น่ะเราเห็นคอนเทนต์อะไรที่ไม่น่ารักแล้วเราช่วยกันตั้งคำถามแล้วเราไม่สนับสนุนคอนเทนต์ที่ไม่ดีอ่ะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปเป็นส่วนร่วม เห็นคนถูกรังแกแล้วเรารู้สึกหัวเราะชอบใจ เรารู้สึกว่าเห็นเขาได้ร้องไห้ เสียใจโมโหแล้วเราชอบแบบนี้ แล้วเราไปสนับสนุน เราก็เป็นหนึ่ง ในคนที่ไม่น่ารักเหมือนกันนะคะ เราก็เป็นหนึ่งในคนที่ น่าตำหนิเหมือนกันนะคะ ดีแล้วค่ะที่ไม่สนับสนุนดีแล้วทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ